มาค่ะถึงอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่ต้องตามกัน
ครับ
ตามกติกาบอกเรื่องบอกตอน
คดีเออ ก็นี่เลย
อันนี้เรื่องอะไร
เรื่องของทนายตั้ม
ครับ
อ่า
ตอนพี่เมียโดนแล้ว
โดนแล้วฮะ
เออ
นี่ค่ะ
รวบดาวพี่เมียตั้มเอี่ยวฉ้อโกงเงิน
อืม
สามสิบเก้า ล้าน
ใช่
คุณผู้ชมฮะไปดูจังหวะตอนที่ตำรวจนำหมายจับไปรวบตัวดาวคนนี้หน่อยครับ
นางสาวปิณฑิรา การิวัน ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินและมีส่วนโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินอันนี้ก็คือเป็นหมายจับของท่านนะคะแล้วก็อันนี้ยอมรับว่าเป็นเป็นท่านเองใช่ไหมคะแล้วก็
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำหมายจับเนี่ยไปอ่านให้ดาว
อืม
ดาวคนนี้นะฮะ เป็นพี่เมียของทนายตั้ม
ใช่
นะครับเนี่ยไปที่ไหนรู้ไหมคุณไปแถวสยามนะ
ใช่สยามสแควร์
เนี่ยแถวคลินิกทำหน้าอะไรพวกเนี้ย
เออ
เออนะฮะปรากฏว่าดาวนะฮะนางสาวปินทิราการิวันนะครับพี่สาวแท้ๆของเดือนนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาของทนายตั้มเนี่ยนะครับก็ฟังตำรวจกองปราบแล้วฮะอ่านหมายจับในข้อหาร่วมกันฟอกเงินแล้วก็สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อฟอกเงินนะครับทีนี้คุมตัวมาที่กองปราบมีนักข่าวมารออยู่เป็นจำนวนมากฮะ
ค่ะ
อยากจะถามไถ่ว่าดาว
อ่า
รู้สึกยังไง
อ่า
จะสู้อะไรยังไงนะครับ
เนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ย
เนี่ยจังหวะนี้นะฮะ
ค่ะ
ดาวสวมเสื้อสีดำเกงยีนสวมหมวกสีขาวถือกระเป๋าหนึ่งใบสวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าเดินลงจากรถโดนรุมล้อมแต่เธอก้มหน้าอย่างเดียวนะ
เนี่ย พี่บุ๊กแล้วดูดิไม่มีทางเดินเลยนะคือนักข่าวแบบห้อมแบบล้อมหน้าหลังเลยอะ
เออ ล้อมแบบใกล้ชิดเลยนะฮะส่วนจะตอบคำถามหรือพูดอะไรออกมาจากปากบ้างหรือไม่คุณสองคนคุณผู้ชมอยากฟังไหม
อ่ะ
อ่าอ่า
อ่าไปลองฟังบรรยากาศตรงนี้กันนะฮะ
จะได้ฟังไหมอ่ะ
คุณดาวมีอะไรจะพูดไหมครับพี่ดาว
พี่ดาวครับ พี่ดาวครับอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มไหมครับพี่ดาวครับ
มีอะไรจะ
เราร่วมฟอกเงินจริงไม่จริงจะชี้แจงอะไรเพิ่มไหมครับพี่ดาว
คุณดาวได้เกี่ยวข้องกับกับเงินสามสิบเก้าล้านไหมคุณดาว
เรารู้เห็นกับเงินสามสิบเก้าล้านนี่ไหมครับพี่ดาวครับ พี่ดาวครับพี่ดาวเรารู้เห็นเงินสามสิบเก้าล้านเนี่ยเรารู้เห็นมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างไหมฮะ
พี่ดาวได้เป็นคนไปเบิกเงินไหมฮะ รู้ไหมฮะว่าเงินว่าเงินที่ออกมาจากจากที่ไปเบิกของทางสิบเก้าล้านเราได้ไปป่ะพี่ดาวเห็นบอกว่าเราก็พยายามไปเป็นพยานแต่ทำไมถูกเป็นผู้ต้องหาเราอยากจะพูดอะไรไหมฮะ คุณดาวครับ อยากจะพูดอะไรไหมฮะ เราตกใจไหมเราต้องกลับกลายเป็นผู้ต้องหาเองเมื่อก่อนเราเป็นพยานทีแรกครับคุณดาวครับ
จำได้ไหมฮะก่อนหน้านั้นทางตำรวจนะให้ดาวเนี่ยมาให้ข้อมูลในฐานะพยานแต่ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาในความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินและสมคบตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อฟอกเงินนะฮะคือทางด้านตำรวจบอกว่าพบหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงเงินจำนวน
ใช่
สามสิบเก้า ล้านบาทของมาดามอ้อยนะครับแล้วก็ศาลอาญาพิจารณาหลักฐานต่างๆจนกระทั่งมีการอนุมัติหมายจับนางสาวปินทิรา เจ้าหน้าที่กองกำกับการสามของกองปราบนะฮะก็เร่งนำตัวนำกำลังเนี่ยไปติดตามแล้วก็จับกลุ่มได้นำตัวมาสอบสวนที่กองปราบทันทีนะครับทั้งนี้สำหรับคดีหลอกลวงเงินนางสาวจตุพรหรือว่ามาดามอ้อยนั้นขณะนี้มีด้วยกันสี่ส่วนแบ่งเป็นคดีฉ้อโกงหลอกลงทุนแพลตฟอร์มหวยออนไลน์เนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดล้านใช่ไหมเรื่องของซื้อรถเบนซ์อีกสิบสามล้านใช่ไหมคดีฉ้อโกงค่าเขียนแบบอีกเก้าล้านแล้วก็เนี่ยในส่วนนี้คดีสามสิบเก้าล้านนะครับก่อนหน้านั้นคุณมีใครบ้างล่ะตั้มละหนึ่งเนาะ
ค่ะ ใช่ๆ
ภรรยาทนายตั้มละสอง
นุกับสา
สารินีสามสิบสองปีนะอายุนะฮะแล้วก็นุนะครับนุหรือนุวัฒน์อายุสามสิบสี่ปีคนสนิทของทนายตั้มรวมถึงคนนี้กลายเป็นคนที่ห้าและนางสาวปินทิราหรือดาวพี่สาวภรรยาของทนายตั้มนะครับ
อา ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวเนี่ยโทรไปถามคนใกล้ชิดของดาวซึ่งดาวก็อยู่ข้างๆพอดีซึ่งเธอยังบอกว่าตอนนั้นนะตอนเป็นพยานนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะถูกตำรวจออกหมายจับหรือไม่
อ๋อ
นะครับกระทั่งช่วงเย็นไปรับหลานกลับจากโรงเรียนนะครับหลานก็คือลูกทนายตั้มแหละฮะนะครับจึงถูกตำรวจตามไปควบคุมตัวที่สยามเนี่ยนะฮะ จุดเริ่มต้นของเงินสามสิบเก้าล้านบาทคุณผู้ชมถ้าย้อนความอีกสักนิดหนึ่งมาจากการที่มาดามอ้อยเนี่ยต้องการโอนเงินสองล้านบาทให้กับเฉินคุณดาราจีนโดยที่มาดามอ้อยก็ไม่รู้ว่าคนที่คุยคุยด้วยเนี่ยมันไม่ใช่เฉินคุณตัวจริงมันคือสแกมเมอร์นะครับทีนี้ทนายตั้มก็เลยให้นายนุวัฒน์หรือว่านุเนี่ยโอนเงินคริปโตให้กับสแกมเมอร์ไป หนึ่งแสนบาทแล้วก็อ้างว่าถูกอายัดบัญชีเงินสามสิบเก้าล้านบาทด้วยอันนี้ทนายตั้มไปอ้างกับมาดามอ้อยทำให้มาดามอ้อยเนี่ยต้องโอนเงินสามสิบเก้าล้านบาทเนี่ยเข้าบัญชีของสารินีซึ่งเป็นแฟนสาวของนุนะครับต่อมาวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมหกหก มีการไปเบิกเงินที่ธนาคารแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวนะครับนุกับสารินีนะฮะ ไปเบิกแล้วก็แบ่งเงินเป็นสองก้อนก็คือสิบเก้าล้านสิบเก้าล้านเนี่ยนุกับสารินีเนี่ยถือเงินก้อนนี้ไว้ส่วนดาวครับซึ่งเป็นพี่สาวเมียของทนายตั้มเนี่ยก็ได้อีกก้อนมาคือยี่สิบล้านบาทแล้วนำไปเก็บไว้ที่บ้านของทนายตั้มย่านเพชรเกษมสายสี่
ค่ะ
โดยมีคนหนึ่งก็คือนายเล็กฮะเป็นคนขับรถจากนั้นนำเงินเข้าหลายบัญชีแล้วก็ทยอยถอนออกวันละหนึ่งล้านเก้าแสนบาทอันนี้ไทม์ไลน์ของเงินสามสิบเก้าล้านนะครับ คุณผู้ชมฮะดาวเนี่ยเคยพาตำรวจไปค้นที่บ้านของตั้มย่านเพชรเกษมสายสี่
อา ครับ
จุดที่ถูกกล่าวอ้างว่านำเงินเนี่ยไปเก็บไว้
ค่ะ
โดยมีกล้องวงจรปิดตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับจับภาพได้ตอนที่ดาวเนี่ยพาตำรวจมาค้นบ้าน
อา
นะและตำรวจยังพบว่าบัญชีของดาวเนี่ยมีเงินหมุนเวียนมากถึงห้าสิบล้านตำรวจเนี่ยมองความผิดปกติอย่างนี้ ดาวเนี่ยไม่ได้มีอาชีพประจำอะไร
ค่ะ
แต่ทำไมถึงมีเงินเนี่ยเข้าบัญชีถึงห้าสิบล้านนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยทนายตั้มเนี่ยเคยใช้บัญชีของดาวเนี่ยรับเงินเดือนค่าที่ปรึกษาจากมาดามอ้อยเดือนละ สามแสน บาทเป็นเวลาหนึ่งปีก็เป็นเงินแค่สามล้านหกแสนบาท
อืม
แล้วก็ยังใช้บัญชีของดาวเนี่ยไปรับเงินค่าออกแบบอีกหนึ่งล้านไอ้เงินค่าออกแบบตรงนี้ที่เป็นปัญหาเหมือนกันเป็นคดีเหมือนกัน
โรงแบบโรงแรมนะ เก้า ล้านนะตรงนั้นนะ
เก้าล้านบาทเนี่ยนะฮะแสดงให้เห็นว่าบัญชีของดาวเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
กับเงินทั้งหมดที่มันหมุนเวียนจากทนายตั้มเนี่ย
ค่ะ
หมุนไปหมุนมาจากตั้มแล้วก็จากมาดามอ้อย
เออ
มันก็เลยเข้าข่ายเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินหลายกรณี
เออ ใช
นะครับ
่
อ่าเมื่อกี้ขออภัยบอกว่าคนบ้านทนายตั้มพุทธมณฑลสายสี่
บ้านบ้านทนายตั้มพุทธมณฑลสายสี่ ค่ะ แต่ทีนี้พี่บุ๊คที่คือเจ้าหน้าที่เขาถามดาวคือหลาย
นะครับ จ้ะ ครับ
ๆคำถามดาวตอบไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
จะต่างกันจากเล็กที่บอกว่าเป็นคนขับรถ
เออ
อันนั้นน่ะคือที่กันตัวเป็นพยานเพราะอะไรเพราะเขาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตำรวจไง
ครับ
แต่ดาวเนี่ยถามถึงเรื่องเส้นเงินนี่ดาวแทบจะตอบไม่ได้เลยอะค่ะ
ใช่นะฮะ เออนะฮะเล็กเนี่ยคนที่บอกว่าขนเงินไปพร้อมกับดาวเนี่ยเล็กเขาตอบเส้นเงินอะไรของเขาได้หมดนะไม่ได้รับค่าจ้างอะไรแบบนี้นะเออนะครับเขาก็เลยถูกกันเป็นพยานนะครับในคดีของสามสิบเก้าล้านตอนนี้ก็ยังสรุปว่ามีหนึ่งตั้ม
อืม ค่ะ ใช่ อืม
สองเมียตั้ม
ค่ะ
สามก็คือนุสี่ก็คือสาและห้าเนี่ยฮะก็คือดาวคนล่าสุดนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวดาวแล้วตำรวจได้นำหมายไปค้นห้องพักที่คอนโดมิเนียมนะครับที่ดาวเนี่ยพักอาศัยอยู่ย่านอ้อมน้อยสมุทรสาครซึ่งมีข้อมูลจากเพจบิ๊กเกียนบอกว่าคอนโดแห่งนี้เป็นทรัพย์สินของทนายตั้ม
อืม
อ่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจยึดรถตู้อัลพาร์ดนะฮะโตโยต้าอัลพาร์ดทะเบียนเก้าเก้าคุณก็ทะเบียนสวยทะเบียน
อืม
<laughs> ทะเบียนของตั้มหลายคันก็เก้าเก้าหมดนะ
ของ ตองเก้าคันก่อนหน้านั้น
เออเออตองเก้านะฮะซึ่งเป็นรถที่ดาวเนี่ยใช้เดินทาง
อืม ใช่ ก็วันนั้นเราก็เห็น
และเป็นคันเดียวกับที่เคยขับพาตำรวจไปค้นบ้านพัก
ใช่ค่ะนี่ไง
ที่ย่านพุทธมณฑลสายสี่คันนี้แหละเออนะฮะที่นำเงินยี่สิบล้านบาทเนี่ยไปเก็บไว้
ค่ะ
ตอนนี้ต้องเชื่อมโยงทั้งหมดแล้วนะ
อืม
เชื่อมโยงทั้งหมดเลยตำรวจเนี่ยมีหลักฐานแน่ชัดว่ามันเกี่ยวข้องกันแน่ๆก็เลยถึงขั้นที่ให้ศาลอาญาเนี่ยออกหมายจับดาวแล้ว
ค่ะ
นะครับเอาวันนี้ต้องดูนะการสอบปากคำดาวตลอดทั้งคืนแล้ววันนี้จะควบคุมตัวไปฝากขังอะไรเลยหรือเปล่าอืม
อืม ค่ะ